สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่นะคะ อยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงนะคะ วันนี้นะคะรีบพามาดูเจ้าตัว Ranger นะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เทอร์โบเดียวนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ เกียร์ หก สปีดด้วยนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เรามาดู detail กันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้มาทำ wrap สีเหลืองแบบนี้ได้ยังไงนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาตามออเดอร์เลย ถ้าพี่ๆอยากได้เป็นสีไหนนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้เลย เรามาดูชุดแต่งกันทีละจุดกันดีกว่าค่ะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนตัวกระจังด้านหน้าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ ของ FORD นะคะ ตัว Ford แบบนี้ พี่ๆสามารถเลือกฟอนต์เป็นสีอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ double light นะคะ ตัวนี้สามดวง ตัวนี้เป็นสีขาวนะ ไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกได้เป็นสีส้มก็ได้นะ แล้วก็เรามาดู detail ด้านล่างนะคะ ของตัวรถนะคะ เราใส่ตัวชุดแต่งของ Raptor เข้าไปนะคะ ก็จะดูมีมิติเข้ากับตัวรถนะคะ เพราะว่าเป็นสีดำด้านตัดสีเทาด้วยเนาะ แล้วก็เรามาดูด้านข้างเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เราใส่ตัวซุ้มล้อนะคะของ Raptor เป็นชุดแต่งไปเลยของ Raptor เลย แบบแนบเรียบๆแบบนี้ แต่ว่าเรามาลงลึกที่ตัวล้อแม็กกันนะคะพี่ๆ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนี้เลยลายลายที่ยอดนิยมตัว Y แบบนี้นะ แล้วก็ใส่ตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain แบบนี้เลย ซีรีส์ยางนะคะ สองเจ็ดห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ยาง all terrain ตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะคะ วิ่งทางเรียบได้แบบไม่เสียงดังนะคะ ตัวนี้หน้ายางของเขาค่ะค่อนข้างแบบว่าใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็มาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้แรปสีได้เนียนมากๆนะพี่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายต่อกันดีกว่าค่ะ ไฟท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัว C แบบนี้เลย ตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะมีอักษรอะคริลิกแบบนี้เลยนะคะ มากับตัวรถนะ แล้วก็ตัว FORD นะคะ เป็นโลโก้ที่มีกล้องถอยหลังมาจากโรงงานเลยนะ เพิ่มความสะดวกสบายการถอยหลังให้กับลูกค้านะ กันชนท้ายนะคะ เราเปลี่ยนเป็นตัวเหล็กแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ สามารถใส่ห่วงโอเมก้าสีแดงเพิ่มเติมหรือจะเป็นสีอื่นก็ได้นะ แล้วก็มีไฟตัวนี้นะคะ เวลาถอยหลังมันก็จะติดด้วยเนาะ ตัวนี้ไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีพร้อมนะคะ เราแต่งแบบนี้ให้กับลูกค้าจบจบในที่เดียวนะคะ ตัวนี้มีการรับประกันชุดแต่งให้ด้วยนะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในอีกนิดนึงนะคะ ดูที่ภายในนะคะของตัวรุ่นสปอร์ตของเรานะคะพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างนะ มาดูเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ หรือว่าพี่ๆไม่ถนัดก็เป็นไฟเปิดเป็นปกติก็ได้ แล้วก็บวกลบนี่ก็คือตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับหน้าจอแสงตรงดิจิตอลตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปรับไฟสูงนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะ หน้าจอด้านคนขับนะคะ ก็เป็นจอแบบนี้เลย ดิจิตอลแบบนี้นะ ตัวนี้เขามีความพิเศษในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันด้วยนะสำหรับหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้นะ พี่ๆ ถ้าสมมุติว่าแอปพลิเคชันตัว Ford Plus เนี่ย ลงรายละเอียดลึกๆนะคะ ก็จะมีออปชันค่อนข้างเยอะ แต่ตัวเครื่องเสียงของเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็มี Wireless Charger นะคะ ตัวนี้มากับตัวรถเลยนะ ถ้าโทรศัพท์รุ่นไหนไม่รองรับนะคะ พี่ๆก็สามารถใช้สายเสียบได้เนาะ อ่า ระบบเกียร์นะคะ หก สปีดนะคะ ก็บวกลบตัวนี้ข้ามกระโดดเกียร์ได้เลยนะ แล้วก็มีป้องกันการลื่นนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ที่หน้าจอแบบนี้นะคะ แบบปกติ แล้วก็แบบประหยัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลากพ่วงนะ แล้วก็ถนนลื่นแบบนี้เลยนะ ออปชันก็สุดๆ ภายในคือหรูหรามากๆเลยค่ะนะเบาะหนังนะคะ มีมาพร้อมนะคะ รุ่นสปอร์ตแบบนี้นะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ กว้างมากๆนะคะพี่ๆ กว้างมากๆ แล้วก็สีดำนะคะ ดูแลง่ายนะคะ ไม่สกปรกแน่นอนนะเบาะหนังนะ ความบึกบึนของตัวรถนะคะ นี่เราให้ดูเลย ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้รุ่นไหนนะคะ แต่งแบบไหนสามารถโทรมาหาเชอรี่ได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม หก สี่ ห้า สี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ YouTube Channel ของลี่ด้วยนะคะ แล้วก็รอบหน้านะคะลี่จะรีวิวรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ